ลืมขมแมวท้องนะครับ ใช้แกนกลางล็อกด้วยอย่าตัวจะได้ไม่
คำแมวพุ่ง
นี่ไง
น้องพลอย
โหเข่าเบลเลอร์เลย
<laughs>
หนึ่ง โอ้ย อะไรกันครับเนี่ยกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องค่ะ เจอกันพวกเราอีกแล้วนะคะ คุณพลอยค่ะ
มินค่ะ
กับรายการ
ฟิตค่ะ
ฟิตค่ะที่จะพาทุกคนนะคะ ไปออกกำลังกาย แล้วก็ทำกิจกรรม activity ต่างๆ ค่ะ
เย่ เราก็อยู่กันที่ยิมเหมือนเดิมค่ะ
ยิม วันนี้ทำอะไรกันบ้างคะเนี่ย
วันนี้ก็สงสัยต้องพึ่งพาพี่อาร์ตอีกแล้วแหละ
นั่นน่ะสินะ
เออ ในการแบบ นะ ฟิต สัดส่วนร่างกายของเรานะคะ
โอ้โห สุดยอด อื้อหือ
แต่วันนี้ถ้าเราอะ ไม่ basic แน่นอน เพราะว่าเราจะมีการแบบซูมเข้าซูมออกนะคะ เน้นสัดส่วนนะคะให้ทุกคนเนี่ย
โห
ได้ทำตามกันที่บ้านแล้วก็ได้เห็นทุกอิริยาบถของร่างกายเราเลย
ฉันก็มองอย่างเดียว ฉันมองแบบตลอดเลยเนี่ย
มองอะไรยะ
ไม่มีกระจิตกระใจทำงานกันแล้ว โอ้
แหมของตัวเองก็ ใช่ย่อยนะเนี่ย
โห นะคะ เดี๋ยวไปเจอกับพี่อาร์ต คนดีคนเดิมกันเลยดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บอ่าวันนี้เรามาอยู่ที่ยิมนะครับ
เย่
วันนี้เราเป็น upper body ที่จะเน้นแขนแล้วก็หลัง
โอ้ upper
เวลาสาวๆใส่โชว์
ค่ะ
หลังจะได้เรียบเนียนกัน
โหจะได้เรียบเนียนด้วย
อ่าแล้วว่าแขนก็จะแบบว่าเป็นลอนเบาๆนิดนึง
โหตอนนี้มีแต่ไขมันค่ะ พี่อาร์ตต้องเอาออกให้หนูหน่อยนะคะ
<laughs> โอเคพร้อมไหมครับ
พอมากค่
พร้อมค่ะ
โอเคงั้นเราไปออกกำลังกายกันเลย
ะ โอเคไปเลย
โอเคค่ะ
จากที่เราคุยกันแล้วนะครับว่าเราจะมาเล่น upper body กัน เริ่มแรกเลยที่จะมาสาธิตก็คือเล่นหลังแขน
อือหื
อืมให้เพื่อความกระชับเวลาโบกมือหาเพื่อนมันจะได้ไม่ตีหน้าเรา
อ
อะไรแบบนี้
โอ้โห
อะไรแบบนี้สวยๆ
ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวพี่สาธิตก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
วิธีก็คืออันนี้เป็นลบนะครับ จับมาหนีบข้อศอก
อืม
แนบลำตัวถอยขาไปด้านหลังนิดนึงย่อตัว พับสะโพกแล้วก็เหยียดแขนลงศอกจะอยู่กับตัวนะครับ
ล็อกศอกไว้
ล็อกศอกไว้กับลำตัว ย่อน้องพลอยย่อตัวนิดนึงขางอมาด้านหน้า โอเคประมาณนี้แล้วหายใจเข้า หายใจเข้าก่อนนะครับหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกพร้อมกับเหยียดแขนลงไป ทำเซตละสิบสองครั้งนะครับพร้อมหนึ่ง สอง สามไปพร้อมกัน
อันนี้สงสัยมากเลยค่ะพี่อาร์ต
ทำไมครับ
ท่านี้คือใช้เข่าเล่นเหรอคะ
อ๋อเราใช้หลังแขนเล่นนะครับ
อ้าวทำไมหนูเห็นเพื่อนหนูใช้เข่าเล่น
ยังไงยังไงไหนน้องมินทำให้
อ่ะ
ไหนทำดู
ดูซิทำผิดหรือเปล่า
หนูไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ
ไหนครับ
ดูดิเห็นไหมคะ
นี่เราใช้หลังแขนไงไหนไหนเข่าของ
นี่ไง
น้องพลอย
โหเข่าเบลเลอร์เลย เข่าเบลเลอร์เลย
ไม่ใช่
โอเค
ค่ะท่า
เมื่อกี้เป็นหลังแขนนะครับตอนนี้เราจะมาเล่น หลังส่วนบน
ค่ะ
เวลาเราใส่เสื้อที่เราเว้าหลังเยอะๆมันจะได้ไม่แบบ
นะคะขอดูหน่อยค่ะ
มันจะได้แบบว่าเนื้อมันทับทับทับเสื้อมามันจะเรียบเนียน
ได้ส่วนไหนคะ อืม
อ่า
อืม จัดไปเลยค่ะท่าที่สอง
จากคล้ายๆเหมือนเดิมเราจะเล่นตัวเดิม
โอเค
ต่างกันคือท่ายืนนิดนึง แขนเราจะตรงถอยลงมากางขา กว้างประมาณหัวไหล่นะครับ ย่อตัวลงคล้ายๆท่าสควอตหน้ามองตรงหายใจเข้าแขนตรงหายใจออกวาดลงมาชิดต้นขานะครับ หนึ่งอย่างนี้ และเราก็ยังให้แต่ละคนอยู่อุปกรณ์เดิมเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
โอเคกางขาน้องพลอยย่อตัวลงแขนตรง ย่อตัวอีกนิดนึงอีกนิดนึงย่อลงไป โอเค น้องมินย่อตัว
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสาร
ย่อ ยกกดขึ้นนิดนึงย่อลง
ส่งมาก็เล่นทุกอันเลยโอ้โห
ย่อลง โอเค แขนเซตประมาณนี้ หนึ่งสิบสองครั้งนะครับหนึ่งสองสามไป หนึ่งหายใจเข้าขึ้นมาแค่นี้ สอง อ่า ขึ้นมาประมาณนี้ลงสาม
อ่า
อย่าลืมเขมวท้องนะครับใช้แกนกลางล็อกด้วยอย่าตัวจะได้ไม่
คำแมวพุง
อ่าเขมวพุงนั่นแหละได้เหมือนกัน โอเค
ห้าแล้วนะ
สิบสองนะสิบสองนะ
โอ้โห
ครับ
งอศอกงอศอกมินงอศอก
โอเคค่ะ
โอ้โห
พับขึ้นไป
ไม่ได้มีแบบสมาธิเล่นเลยอะ
อือหือทำไมคะ
เห็นนมคุณมีนแล้วแบบ เฮ้ย
แหมของตัวเองก็ใช่ย่อย
อ้อได้ปะวะ เอ
เออ
อ
นี่เราหนักอะไรกัน มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักมาก
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนแบบร้องแบบ อุ๊ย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 อะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้ดิ
<laughs> ได้ไหม
ได้
อ่ะร้องดิ
เอาเลย
จะขำเกินไปแล้วนะ
เอาเหรอ ชิมมุกนี้ กี่ทีแล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย ไม่นับป่ะเนี่ย
หลายทีก็ได้
อะไรกันครับเนี่ย
แต่หลายใจไม่ดีนะอุ๊ย
เฮ้ย หมดแรงเลยวะ
เล่นด้วยหน่อยดิ
หมดแรงเลยวะ
อันนี้จะเป็นหลังส่วนบน
อืม
อืมความเรียบเนียน
รู้สึกเลยอะ
ช่วงรอบๆสะบัก
ใช่ค่ะ
รอบๆสะบักใช่ใช่ช่วงตรงนี้
ช่วงแบบ อุ้ยรูแบบผอมเพรียวขึ้นเลยอะค่ะพี่อาร์ต
ได้ผลเร็วขนาดนั้น
อันนี้ก็อวยเกิน
อันนี้เราจะเล่นหลังแขนเมื่อกี้หลังต่อไปเป็นหน้าแขน
หน้าแข็ง
หน้าแขนเนาะก็คือช่วงไบเซปที่เขาเรียกเรียกกันก็คือเหมือนเดิมเราจะเซตขาคล้ายๆ ตัวตอนเล่นหลังแขนถอยไป ย่อตัวนิดนึงน้ำหนักจะอยู่ระหว่างกลางนะครับทิ้งลงระหว่างขาหน้ากับขาที่วางคอยไปด้านหลังแขนยืดมาหายใจเข้าหายใจออกดึง อย่างนี้นะครับ
อ้ายพี่อาจะตายแล้ว
กี่ครั้งแล้วครับ
ไม่เคยนับไม่มีไม่เคยนับเลย
เอ้ยกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มั่นใจไหมให้พี่นับไหม
ได้ค่ะ เริ่มที่สิบเลยค่ะ
เริ่มเริ่มที่แปดแล้วกันนะพี่นับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคแปดครั้งขออีกสี่ครั้งครบสิบสองครับโอเคนิ่งๆนิดนึง ดีครับ
สอง สาม สี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเคค่ะ ครับผม ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ โอเคเรียบร้อยครับ รู้สึกขาสั่น
แล้วท่าที่สี่เหรอคะ
ท่าที่สี่เราจะไปเล่นหลังแขนกันแต่คราวนี้เราจะใช้ดัมเบลเป็นท่านั่ง
โอ้โหค่ะ โอ้โห
ไม่ต้องยืนแล้วยืนกันมาเยอะแล้วเมื่อย
อืม
ฟิต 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 รายการเราชื่อรายการฟิตนะคะ
เดี๋ยวนี่ให้กำลังใจหรือ
นี่คือแบบอย่าง
ให้กำลังใจหรือก่อกวนกันแน่เนี่ย
ให้กำลังใจค่ะ
อ่ะ
สองห้า
โอ้โห
สามห้า
อย่านับดิ
อ่า
เอาเลยจ้ะถึงตาฉันแล้วจ้ะ มา
เก็บพุงก่อน
โอ้ยแขนหลอย
นี่ท่าที่ถูกต้องก็คือต้องใส่มือแบบนี้ค่ะคุณขา
โหสุดปังจริงครับ
เอ อ
เนี่ยชอบใช้เข่าช่วยอยู่เรื่อยเลยว่ะทุกท่าเลย
ก็ถนัดอะค่ะ
โอ้โห
เออ
หนึ่ง โอ้ย
คือยกตึกหรือเปล่าเนี่ย
สองเออดีมาก
ไม่เกี่ยวอะไรกับนมค่ะ
<laughs> สาม เฮ้ย แขนหลอยแล้วเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือร้องจริง
อันนี้คือนับยาวเลยเหรอ
ๆอ่า
<laughs> เหมือนกลั่นแกล้งคุณมีนยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
สรุป ให้ฟังกันหน่อยนะคะว่าเราได้อะไรกันบ้างวันนี้
ครับผมก็อย่างที่เราได้ออกกำลังกายกันไปก็ประมาณสามท่านะครับ
ค่ะ
ท่าแรกจะเป็นเคเบิลที่โฟกัสที่กล้ามเนื้อ triceps ก็คือต้นแขนด้านหลังเรา
ค่ะ
อีกท่าหนึ่งก็คือเป็นการดึงเคเบิลลงมาโฟกัสตรงกล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะครับหรือรอบๆสะบักทำให้หลังเราเรียบ
ค่ะ
ดีขึ้นมีแข็งขึ้น
ตอนนี้คือชาไปหมดแล้วค่ะ
โอเคแล้วท่าต่อไปก็คือดัมเบลที่ให้นั่งเล่นกันก็คือโฟกัสที่ต้นแขนด้านหลังเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ท่าเนี้ยคือแบบ แขนลอยอะ
แขนลอยมากจริง
<laughs> โอเค ก็คือวันนี้เราจะเน้นที่ upper body เป็นหลักอย่างที่เราเปิดรายการกันไว้นะครับเป็นต้นแขนหลังและหลังส่วนบนนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ
ก็คือเล่นก็ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต
เหมือนเดิม
พักตั้งแต่ในระหว่างเซตก็คือพัก สามสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาที
ก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้แน่นๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
วันนี้เราก็ได้สาระความรู้นะคะ ในการออกกำลังกายจากพี่อาร์ตเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ ใครที่เข้ายิมอยู่แล้วนะ ก็จะได้เทคนิคในการเก็บแขนเก็บหลังนะคะ
อืม
ไปเล่นกันเนาะ
ใช่เพื่อที่จะส่งเสริมให้ upper body นะคะ ของผู้หญิงเราเนี่ยสวยนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงกระชับ
โอ้จ้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ใหม่ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะ
ผ่านทางช่อง RUSH Stories
ทางกล่อง ทรี บี บี กิกะทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่เดียวค่ะ
บ๊ายบาย